ท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Vios รุ่นเห็บหมารุ่นนี้นะ ไมล์น้อยมากส่งเพียงเดือนละ 5,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เดี๋ยวเดินไปดูภายในกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชม สภาพภายในเนียนๆแบบนี้เลยนะรีบโทรเข้ามาดูให้จบนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับท่านลูกค้านะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Vios มือ2ถูกนะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมธนเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่ที่โรงจอดรถโรง3กันเลยจะมาถ่าย Vios รุ่นเห็บหมาให้ท่านผู้ชมดูนะปี 2013 เลขไมล์นะครับ 59,000 ราคานะครับ 259,000 ด้วยส่งสบายๆเพียงเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับท่านใดที่ดูคลิปแล้วอยากซื้อน้องนะคันนี้ฟรีดาวน์จะเต็มได้แน่นอนลูกค้าเครดิตดีประวัติไม่ต้องใช้เงินออกเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวันนี้ว่า Vios คันนี้ จะได้อะไรกันไปบ้างนะครับถ้าซื้อคันนี้ไปสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันดีแค่ไหนนะครับไปกันครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ารถเลยนะครับ สำหรับไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หลอดฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้สภาพ เขาเรียกไฟหน้าของเขานะ ใสๆเงาๆยังไม่แตกลายงายังไม่เก่าไม่เหลืองไม่ต้องขัดนะครับออกไปนะครับได้เลยสว่างแน่นอนนะสำหรับไฟหน้าของเขา ขยับมาข้างล่างนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะไฟเดิมไฟแท้จากโรงงานแน่นอนสำหรับไฟตัดหมอกนะครับแบบนี้เลยสภาพสวยๆแบบตามรูปเลยนะเนียนๆใหม่ๆทั้งคันผิวพรรณโอเคเรา แรกด้านหน้าเนี่ยโอเคเลยสำหรับผิวพรรณตัวรถนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นแบบ3ขีดรุ่นเห็บหมาแล้วนะครับแบบนี้เลยชุบโครเมียมมาแล้วสวยๆสัญลักษณ์โตโยต้าดวงโตๆเงาๆแบบนี้เลย สำหรับด้านหน้านะผมบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมมากๆนะครับไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะน้องๆป้ายแดงเลยสำหรับ ผิวหน้ารถของเขาเดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับว่า นี่นะครับเราเก็บงานเฉพาะว่ารอยหินรอยขนแมวนะเราไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงท่านผู้ชมนะเสียงใสๆบางๆแบบนี้เลยรับประกันการันตีโครงสร้างเดิมนะครับทั้งคันแน่นอนนะไม่มีหลอกขายย้อมแมวแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาด้วย สำหรับด้านหน้ารถทั้งรถเลยดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ครับ เริ่มมาดูอีกหน่อยนะครับสัญลักษณ์ VVTi ยังอยู่ครบนะครับสำหรับด้านข้างแก้มรถของเขามีไฟเลี้ยวให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้แล้วด้วยนะ ด้านข้างของเขาเลื่อนลงมาดูเลยที่ล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กแต่งสีดำสวยๆแบบนี้มาแล้วนะครับ ดำด้านนะอันนี้แล้วก็ยางนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับว่าเป็นยางขอบ15ปีผลิตนะท่านผู้ชมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ ปี 2021 นะครับดูเลยออกไป ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วยางดอกฟูๆนุ่มๆแบบนี้นะขับได้ยาวๆกันแน่นอนสำหรับ ยางอันนี้นะไม่ต้องเปลี่ยนเลย เราดูแลให้เต็มที่นะสำหรับอุปกรณ์ที่มันเสื่อมแล้วนะครับท่านผู้ชมซุ้มล้อนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับดูนะครับหัวสนิมขึ้นแล้วสำหรับ หัวน็อตนะครับเดิมๆจากโรงงานมาเลยเดี๋ยวเลื่อนไปดูข้างในนะครับเบ้าโช้คเดิม จากโรงงานเหมือนกันนะครับคันนี้สวยๆเลยไม่มีเก็บงานมีสภาพเก่าจากการใช้งานจริงด้วยนะดูได้เลย ทุกจุดนะครับแบบนี้ น็อตเห็นไหมครับ ได้สเกิร์ตแต่งมาด้วยรอบคันคันนี้นะมาดูเขาจะดูตรงนี้นะครับรอยต่อของด้านหน้ารถเฟรมเขาเรียกว่าสเกิร์ตกันชนหน้ารถกับตัวรถนะต่อกันเนียนกริบสนิทสีเดียวกันด้วย คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนคันนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีชนมาเลย เดิมๆจากโรงงานนะรถ10 ปีแบบนี้ กระจกพับข้างนะครับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้สภาพสวยๆเงาๆแบบนี้เลยพร้อมขายพร้อมขับนะครับคันนี้ กระเถิบมาดูด้านข้างนะครับผิวพรรณด้านข้างโอเคเลย ก็ได้สเกิร์ตแต่งด้านล่างมาแล้วนะแบบนี้ตรงมือจับนะครับเป็นชุบโครเมียมมาแล้วมีแผ่นรองกันเป็นรอยมาแล้วด้วยชุบโครเมียมของ Vios เลย สวยๆของแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะอันนี้ กระเถิบมาดูด้านหลังนะครับท่านผู้ชมด้านหลังรถของเขา สภาพผิวพรรณเขาก็โอเคเหมือนกันนะหลังรถ ก็สัญลักษณ์ Vios ยังอยู่ ได้สปอยเลอร์แต่งมาแล้วด้วยแบบนี้ ได้เซ็นเซอร์2ตัวด้วยนะสำหรับ Vios คันนี้เลยท่านผู้ชม ไฟท้ายเป็น multi-reflector หลอดฮาโลเจนแบบนี้นะ ก็เหมือนด้านหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมก็ใสๆเงาๆดวงโตๆแบบนี้สว่างไสวแน่นอนกลางคืน แบบนี้เลย ขออนุญาตมาเปิด ท้ายรถให้ท่านผู้ชมดูนะว่าท้ายรถจะเป็นยังไงนะครับ แบบนี้เลย ท้ายรถนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพใหม่เอี่ยมหรือเปล่าโอ้โหท่านผู้ชมครับ ฝากระโปรงท้ายรถเนี่ยใหม่เอี่ยมเหมือนของใหม่เลยนะ เจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆนะรถคันนี้มาดูหัวเม็ดน็อตฝั่งซ้ายเลยของฝากระโปรง ไม่มีรอยขันรอยขยับเลยนะท่านผู้ชมใหม่ๆเลยสีเดิม แบบนี้เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบตาปั๊มโตโยต้ามีนะแบบนี้เลย หัวเม็ดน็อตฝั่งขวา เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดิมๆไม่มีรอยขันเลยนะแบบนี้เลย สภาพด้านในนะผนังของเขาเนี่ยเอี่ยมๆเลยนะกับผ้ากำมะหยี่ของเขา Vios ตัวนี้เนี่ยจะมีผนังกำมะหยี่มาให้นะเป็นแบบนี้เลยถ้าเป็นตัว Minor Change แล้วจะไม่มีนะจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะ สำหรับผิวพรรณผิวเขาเรียกว่าผิวผนังของกำมะหยี่ของเขา ถือว่าโอเคคันนี้ ที่ข้างล่างก็ไม่เก่าไม่มีฝุ่นไม่ยุ่ยนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลย เปิดมามียางอะไหล่นะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลย สวยๆได้ของไปครบๆแน่นอนเดี๋ยวพวกแม่แรงอะไรเราจัดการให้นะครับ จบกันไปแล้วนะสำหรับด้านนอกเดี๋ยวเริ่มมาดูกันที่ด้านในเลยนะท่านผู้ชมด้านในต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาตกแต่งสีดำนะมีสีเทาเมทัลลิกตัดนิดหน่อยดูสปอร์ตขึ้นแน่นอน แบบนี้เลยท่านผู้ชมให้ดูได้เลย นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านข้างก่อนนะหัวเม็ดน็อตประตู เดิมๆเลยนะครับหัวเม็ดน็อตประตูอันนี้ ขนาดรถ10 ปีนะครับไม่เคยขันเหมือนจะมีรอย mark อยู่นะเห็นไหมขาวๆนะครับยังอยู่นะครับคันนี้ ผิวตัวรถกับประตูรถนะสีเดียวกันเลยท่านผู้ชม ให้ดูครับสีเดียวกันเลย มีเม็ดอาร์คคมๆมนๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาดูเม็ดอาร์คขอบประตูนะว่า มีทำด้านข้างมาหรือเปล่านะ แบบนี้เลยท่านผู้ชม ด้านข้างของเขาสวยๆแบบนี้เลยนะเม็ดอาร์คของเขาเนี่ยคมๆมนๆนี่ตรง รอยตรงนี้เนี่ยที่เป็นรอยมาจากโรงงานเนี่ย ไม่มีเขาเรียกฝนทำใหม่เลยมนๆไม่คมไม่เจ็บเลยนะ แบบนี้ไม่มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงมาเลย แบบนี้เลยท่านผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยให้ดูได้เลยนะครับ ตามจริงนะรถคันนี้สภาพโอเคเลย เบื้องต้นก็โอเคเลยนะขออนุญาตเก็บคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่นี้เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้เลย มีแอร์แบ็กมาให้แล้ว สภาพพวงมาลัยโอเคเดิมๆ ไม่โล้นมากไม่เก่ามาก ถือว่าพร้อมใช้งานอยู่ ขอเถิบมาที่ด้านข้างนะครับ ที่บังคับกระจกไฟฟ้ายังใหม่ๆอยู่นะ ไม่เก่าด้วย ที่ใส่แก้วนะครับ สปริงยังใช้งานได้ดีแบบนี้เลย สภาพคอนโซล โดยรวมโอเคมากๆนะ ใหม่เอี่ยมสุดๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนิดนึงนะท่านผู้ชม หน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย เป็นแมนนวลเดิมๆของเขาสภาพสวยใสๆอยู่เลยนะ ก็คันนี้นะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะว่า ไมล์50,000จริงหรือเปล่าเนี่ยครับไมล์เดิมเลยนะครับ59,169นะครับกิโลเมตรเองท่านผู้ชมใหม่ๆแบบนี้เลย สภาพ โดยรวมโอเคเขาติดอันนี้มาให้แล้วนะ ที่ดูความร้อนของหม้อน้ำนะ เพราะว่า Vios รุ่นเห็บหมาเนี่ยเขาจะไม่มีเกจดูความร้อนมาให้นะเขาจะมีเป็นสัญลักษณ์นี่ครับคูกับอันนี้มาอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีเกหน้าปัดมาให้นะครับ แบบนี้คนนั่งมีแอร์แบ็กนะครับ ที่ใส่แก้วนะครับท่านผู้ชมกดให้ดู สปริงใช้งานได้ดีโอเคเลย พร้อมขายนะคันนี้ แล้วก็มาต่อกันอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชม สภาพเบาะของเขานะคันนี้เป็นเบาะผ้านะ ก็เราทำการสปาปรับสภาพมาให้แล้ว สภาพเบาะนี่สวยงามเลยใหม่เอี่ยมแน่นอนไม่ยุบด้วยนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าไม่ใหม่ไม่แพ้ป้ายแดงนะ ความใหม่ของเบาะเนี่ยขอนำเสนอเลย ใครนั่งก็ชอบนะนุ่มๆแทบหลับเลยแน่นอนสำหรับเบาะของเขา มาดูข้างหลังนิดนึงนะ ก่อนจะไปข้างหน้า แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยเบาะของเขา สภาพโดยรวมโอเคสุดๆนะครับ นี้เลยเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คข้างหลังให้ดูด้วยนะครับ นี่เลยท่านผู้ชมเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ สวยๆกระจกแท้กระจกเดิมทุกบานนะครับ ดูได้นะครับ มีปั๊มโตโยต้าอยู่ ทุกจุดแบบนี้นะครับ ด้านหลังคนขับนะครับกระจกคนขับ เดิมๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันที่หน้ารถต่อว่า สภาพเดิมเหมือนกันไหมนะแต่ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับท่านผู้ชม นี้เลย มาดูกันกระจกหน้าไหมกระจกหน้าก็แท้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยมีโตโยต้าอยู่ฝั่งนี้ครับปั๊มยังอยู่ครบนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรง1 นาทีครับ เปิดมานะครับ หัวเป็นน็อตฝั่งขวาเนี่ยดูได้เลยนะ เดิมๆไม่มีขันไม่มีเขาเรียกรอยสีหลุดเลยนะท่านผู้ชม ก็เม็ดอาร์คเนี่ยทุกจุดเนี่ยมนๆคมๆเดิมๆจากโรงงานเลย สวยๆแบบนี้เลย มอกยังอยู่นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ แล้วก็มีปั๊มโตโยต้าแท้แน่นอน แบบนี้เลยท่านผู้ชม สวยๆมาดูฝั่งซ้ายกันต่อนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นน็อตฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับไม่เอี่ยม เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างต่อนิดนึงนะครับท่านผู้ชม หัวเป็นน็อตตรงแก้มซ้ายนะครับ ก็ไม่เคยขันต่อกับฝากระโปรงเลยที่ยึดกันอยู่ไม่เคยขันแน่นอน แบบนี้นะครับ สภาพ พลาสติกระบายอากาศนะใหม่ๆไม่กรอบเอี่ยมๆเงาๆแบบนี้เลยรถ10 ปีท่านผู้ชมดูนะครับว่า เขาดูแลดีแค่ไหนนะเราซื้อมาขายต่อเนี่ยคุณเหมือนถูกหวยเลยผมซื้อไปผมบอกเลยไม่มีปัญหาแน่นอนใช้งาน มาดูเบ้าโช้คฝั่งขวานะ เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลย ไล่ลงมานะครับเห็นไหมครับ มาดูตรงไฟไฟไม่เคยขันนะครับ แบบนี้เลย สภาพโดยรวมโอเค แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สวยๆปั๊มอยู่ครบ สภาพห้องเครื่องนะครับ เดินนิ่งๆแน่นๆแบบนี้เงียบๆเลยเสียงสายพานเนี่ยไม่มีหนูวิ่งเลยนะท่านผู้ชม เสียงดูครับแน่นๆแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคันนี้ทุกอย่างเราดูแลบำรุงให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าออกไปจะมีปัญหาจุกจิกจากการใช้งานนะผมบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะ Vios คันนี้ คุ้มราคาเปลี่ยนแม็กมาแล้วปรับสภาพมาแล้วพร้อมขายพร้อมขี่เหลือแค่ท่านผู้ชมโทรมาตัดสินใจครับผมนะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้แน่นอน แล้วก็ ดอกเบี้ยพิเศษอยากได้ลองโทรเข้ามาคุยดูก่อนนะครับผมเซลธนะเพชรยนต์เดี๋ยวจัดให้นะวันนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปคันต่อไปด้วยเดี๋ยวจะมาถ่าย Vios ไมล์น้อยๆราคาถูกๆแบบนี้ท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ